เธอเธอทำอะไรอยู่หรอ
เนี่ยกำลังทำ logo ใน Brand Center อยู่อะเข้ามาแล้วอะไม่รู้อะทำยังไงอะโอ๊ย <laughs>
คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรามีทีมงานที่จะคอยแนะนำให้พวกคุณค่ะ ไปพบกับทีมงานของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Public Image Team ขอเรียนเชิญโรแทเรียนที่สนใจเข้าอบรม Public Image Workshop Intercity Meeting ครั้งที่ หนึ่ง ร่วมเวิร์กช็อปกันในหัวข้อ Brand Center Showcase การตัดต่อวิดีโออย่างง่าย และการทำสื่อ social media ค่ะ
แล้วพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เวลาบ่ายโมงถึง สี่โมงเย็น ที่โรงแรมบุรีศรีภูคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา แล้วพบกันค่ะ